ครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ดูการทำลอฟนะ ของ TOA Loft Color นะซึ่งจะเป็นชุดลอฟของ TOA ที่เหมาะสำหรับมือ DIY ที่ให้มาในกล่องก็จะมีปูน 2 แกลลอนนะครับเท่ากับ 8 โล แล้วก็จะมีสีอีก 2 ลิตร มีเกียง มีฟองน้ำ มีไม้คนสี มีถุงมือนะที่มีมาในชุดนะ แต่สิ่งที่ไม่มีมานั่นก็คือสีรองพื้นแล้วก็น้ำยาเคลือบผิวนะเดี๋ยวตอนหลังจะไปบอกเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มี ไปครับ หลังนี้เราก็ไปดูขั้นตอนการทำกันนะ เริ่มแรกเนี่ยก็คือฉาบปูนลอฟ2รอบ ซึ่งจะปูนลอฟที่มีมาในชุดเนี่ยเป็นปูนลอฟสำเร็จรูปนะครับ ก็คือสามารถเปิดถุงออกมาแล้วก็ ควักตักฉาบกันได้เลยครับเขาทาสีรองพื้นไว้แล้ว เราก็เลยมาถึงก็ลุยกันได้เลย หลังจากฉาบปูน เสร็จรอบแรกก็รอประมาณสัก 40 นาทีนะครับ ผมก็จะฉาบรอบ 2 ต่อเลย ซึ่งจะสังเกตจากปูนเดิมที่เราฉาบไปนั่นแหละครับว่ามันแห้งดีหรือยัง ไม่ได้ รอ เวลาตามที่ผู้ผลิตเขากำหนดมาเพราะว่า งานนี้เร่งด่วนนิดนึง หลังจากที่ฉาบปูนรอบ 2 เสร็จ ก็กลับที่พักแล้วกันมืดเลย <laughs> งานนี้มืดนะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกัน นะครับ ก็เช้าวันต่อมาก็ได้เวลาลงสีแล้วครับทีนี้เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยฉาบปูนไว้ 2 รอบแล้ว เช้ามานี้ก็ใช้เกียงขูดๆนะแซะแซะขี้ปูนออกก่อนนะก่อนที่จะลงสี ของ TOA เนี่ยเขาจะใช้วิธีการทาด้วยฟองน้ำซึ่งไม่ได้ใช้เกียงฉาบนะครับ สีเนี่ยจะเป็น ใช้วิธีการทาเอาด้วยฟองน้ำซึ่งงานนี้บอกเลยว่า สาย DIY นี่ชอบใจมากแน่นอน เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันทำง่ายใช้ฟองน้ำจุ่มสีในกระป๋องแล้วก็ทาปัดไปปัดมา ลายที่อยากจะได้แบบไหนก็ คิดเอานะครับ หลังจากนั้น ก็ เรียกว่าเป็นไปตามจินตนาการที่อยากได้ดีกว่า ง่ายๆ คือ อย่างที่ผมทำนะครับ ปัดไปปัดมา มันก็จะได้ลวดลายที่ ดูมีความเป็นลอฟมีดู มีความเป็นธรรมชาตินะครับ แต่มีลวดลายที่เกิดขึ้นบนผนังจากสี จากฟองน้ำที่เรา เรียกว่าเราบรรจงสรรสร้างลงไปว่างั้นนะครับ ก็การทาสีเนี้ยก็จะทาด้วยกัน2รอบนะครับ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยจะห่างกันก็ประมาณตีทั้งง่ายๆประมาณชั่วโมงหนึ่ง ที่ผมทำนะครับสำหรับพื้นที่ประมาณ20กว่าตารางเมตรเนี่ยก็ทำคนเดียวพอทารอบแรกเสร็จ หันกลับมา มันก็แห้งตามตูดแล้วล่ะ พอมันแห้งดีนะครับเราก็จัดรอบ2ไปเลยซึ่งจริงๆมันก็ประมาณนั้นแหละประมาณชั่วโมงนะสีก็จะแห้งดีแล้วเมื่อทาสีรอบ2เสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ผนังลอฟที่แบบ เฮ้ยมันก็สวยนี่หว่าสีมัน smooth กันดีเรียบเนียนแล้วก็ ลวดลายเนี่ยมันก็จะดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการเคลือบผิวเนี่ยทางผู้ผลิตเขาบอกมาว่าสีรุ่นนี้ไม่ต้องเคลือบนะครับแต่ว่าทาง owner เนี่ยอยากได้ ให้เคลือบผิวด้วยนะครับ ซึ่ง มันก็จะ มีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมานั่นก็คือความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่เกิดฝุ่นจากผนังในระยะยาวนั่นก็หมายความว่าถ้าเราเคลือบ ตัวเคลือบผิวทับไปเนี่ยนั่นก็จะทำให้ผนังเนี่ยมีความเรียบเนียนมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ปลอดภัยไร้ฝุ่นเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ผนังลอฟท์ที่ทำเองได้แบบง่ายๆ ประมาณนี้เลยนะแต่ถ้าอยากได้ช่างไปทำให้ สามารถติดต่อ กับทีมงานช่างต่ายมาได้นะครับเป็นแนวทางกันครับถ้าเพื่อนๆนะครับสาย Diy จะซื้อสีลอฟท์ของ TOA ชุด Loft Color มาทำเองก็ แนวทางนี้เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้น